สวัสดีค่ะ มาพบกับครูฝนนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด เรื่องการสร้างมุมโดยใช้โปรแทรกเตอร์ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ครูผู้สอนนางสาวอรวรรณ เตชนันท์ค่ะ มาเรียนรู้กันเลยนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนนะคะ มุมฉาก มุมตรง มุมแหลม มุมป้านเป็นยังไงบ้างนะคะ มุมฉากก็คือ มุมที่มีขนาด หนึ่ง มุมฉาก หรือมีขนาด เก้าสิบ องศานั่นเองนะคะ มุมแหลม มุมแหลมคือมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก มุมแหลมก็จะมีค่าน้อยกว่า เก้าสิบ องศานั่นเองนะคะ ส่วนมุมตรง มุมตรงก็คือมีขนาด สอง มุมฉาก มุมฉากคือ เก้าสิบ สอง มุมฉากก็คือ เก้าสิบ กับ เก้าสิบ ก็รวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ มุมตรงจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองนะคะ ต่อมามุมป้าน มุมป้านคือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากแต่เล็กกว่ามุมตรง ก็คือมุมป้านจะมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองนะคะ ส่วนอีกมุมหนึ่งคือมุมกลับ มุมกลับจะมีค่ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองค่ะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถสร้างมุมขนาดต่างๆ โดยใช้โปรแทรกเตอร์ได้นะคะ มาดูการสร้างมุมค่ะ อันแรกนะคะ เราจะสร้างมุม เอ บี ซี ให้มีขนาด ห้าสิบห้า องศานะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเราต้องลากเส้น บี ซี ก่อนนะคะ ก็คือสร้างเส้น บี ซี ขึ้นมานะคะ B แล้วก็ C นะคะ จากนั้นขั้นที่สอง เราจะวางโปรแทรกเตอร์ให้จุดกึ่งกลางของโปรแทรกเตอร์ทับกับจุด B นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ จุดกึ่งกลางของโปรแทรกเตอร์ตรงนี้นะคะ ทับกับจุด B พอดีเลยนะคะ ทับกับเส้นนี้พอดีนะคะ โดยให้แนวศูนย์องศาทับเส้น บี ซี ตรงนี้นะคะ แนวศูนย์องศาทับเส้น บี ซี นะคะ นับจากศูนย์องศาไปถึง ห้าสิบห้า องศาแล้วเขียนจุด A กำหนดไว้นะคะ นี่นะคะ เห็นศูนย์ไหมคะ นับศูนย์ไปถึง ห้าสิบห้า นะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เราดูศูนย์เป็นหลักนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ ไปถึง ห้าสิบห้า แล้วเขียนจุด A กำหนดไว้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ลากเส้นได้เลยนะคะ ลากเส้น บี เอ ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้มุม เอ บี ซี ซึ่งมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบห้า องศานั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ ทีนี้เราจะสร้างมุม ดี อี เอฟ ให้มีขนาด สองร้อยสี่สิบห้า องศา นักเรียนสังเกตนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นมุมกลับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาการหาค่าของมุมกลับ เราจะเอา สามร้อยหกสิบ นะคะ มาลบกับตัวนี้นะคะ เพื่อใช้ในการสร้างมุมนะคะ ถ้ามีค่ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาจะเป็นมุมกลับนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะสร้างมุมเราจะเอา สามร้อย สามร้อยหกสิบ นะคะ มาลบกับ มุมนี้นะคะ เนื่องจากแขนของมุมครบหนึ่งรอบก็คือ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือมุมกลมนั่นเองนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา ดังนั้นถ้าจะสร้างมุมที่มีขนาด สองร้อยสี่สิบห้า องศา สามารถสร้างมุมที่มีขนาด เห็นไหมคะ เอา สามร้อยหกสิบ ลบกับ สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า องศานั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะวางโปรเทคเตอร์นะคะ ให้กึ่งกลางทับกับจุด E นะคะ เราสร้าง อี เอฟ มาแล้วใช่ไหมคะ ให้โปรเทคเตอร์วางกึ่งกลางทับกับจุด E ทีนี้นับไปเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบห้า องศานั่นเองก็คือเอา สามร้อยหกสิบ ลบ สองร้อยสี่สิบห้า นะคะ เนื่องจากเห็นไหมคะ ครึ่งวงกลมมีแค่เท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่มุมกลับถ้ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็จะเอา สามร้อยหกสิบ ลบกับ มุมกลับอย่างนี้นะคะ ก็จะได้มุมที่เราต้องการสร้างนะคะ ทีนี้จากนั้นเขียนจุด D นะคะ กำกับไว้ แล้วก็ลากเส้นนะคะ จะเห็นว่ามุมที่สร้างตรงนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบห้า ใช่ไหมคะ แต่ว่ามุมกลับจะอยู่ตรงด้านหลังนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็นมุมเท่าไหร่เอ่ย สองร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ถ้ารวมทั้งหมดเป็นมุมกลมก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าหาค่ามุมกลับก็ต้องเอา สามร้อยหกสิบ ลบตรงนี้สร้างมุม ข้างหน้าขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็จะได้มุมกลับอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า องศานั่นเองค่ะ ทีนี้ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ เราจะสร้างมุม เอ บี ซี ให้มีขนาด ยี่สิบ องศานะคะ เรามีเส้น บี ซี อยู่แล้วนะคะ เราก็วางโปรเทคเตอร์ เห็นไหมคะ ให้กึ่งกลางทับจุด B นะคะ ตรงนี้แนวนี้ทับเส้น บี ซี นะคะ เห็นไหมทับกันสนิทเลยนะคะ ทับเส้น บี ซี แล้วก็นับจาก ศูนย์ ไปหาเท่าไหร่ ยี่สิบ นะคะ แล้วเขียนจุด A กำกับไว้นะคะ แล้วก็ลากเส้น บี เอ ก็จะได้มุมอะไรคะ เอ บี ซี มีขนาด ยี่สิบ องศานั่นเองนะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ สร้างมุม แอล เอ็ม เอ็น ให้มีขนาด เจ็ดสิบแปด องศา เรามีจุดอะไรเอ่ย เรามี เอ็ม แอล อยู่แล้วนะคะ เราวางโปรเทคเตอร์ให้ทับกับจุด M ใช่ไหมคะ ให้แนวศูนย์องศาทับเส้น เอ็ม แอล นี้นะคะ แล้วลากจากศูนย์ไปหาอะไรเอ่ย เจ็ดสิบแปด ใช่ไหมคะ แล้วเขียนจุด N กำหนดไว้นะคะ เห็นไหมคะ เจ็ดสิบแปด และเขียนจุด N กำหนดไว้ จากนั้นลากเส้น เอ็ม เอ็น ก็จะได้มุมอะไรคะ แอล เอ็ม เอ็น มีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบแปด องศานั่นเองนะคะ ยากไหมคะนักเรียนไม่ยากใช่ไหมคะ หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ในการสร้างมุมได้นะคะ โดยใช้ไม้โปรเทคเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มีภาระงานให้ต้องทำก็คือทำแบบฝึกหัด ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ส่งไว้ในอัลบั้มไลน์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ